เอ็ดไปเลยนะ โคกินน้ำมัน โคน้ำมันพี่น้องเอ้ยโคแคบแคบหมู กินกับตำหุ่งนั่นละ สะฟองก็มาฮอดแล้วก็เขาเอ็ดกิน แล้วละซุ่มเคยเขาก็ฟองมาเอ็ดกินซอยก้อนพี่น้อง อันนี้ก็แคบหมู ปกหม้อก่อน มีแกงกับลาบพี่น้องสองอย่าง มีแต่หมูมีโง่ โอ้พี่น้อง เพอนั่งห่างใกล้พอเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ เอาเคยมาพี่น้องเอ้ยบันน้อง เจ้าบ่าวอยู่บ้านบึงพี่น้องเอ้ยเจ้าสาวอยู่บ้านจอมหาด ตอนนี้กำลังแห่มา
เห็นมีมานี่ เอาไปเฮ้อเป็นแม่เจ้านะ เราไปกินช่องจอกนะ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ที่อยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับส้มซองสะฟองตลอดมา มื้อนี้สะฟองก็มาบ้านจอมหาดคือเก้าพี่น้องเอ้ย มางานนั้น กินดองนั่นแหละพี่น้องมื้อวานเนี่ยเป็นมืองานมื้อนี้เป็นมือแต่งพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้สะฟองก็มาฮอดบ้านจอมหาดที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวสะฟองสิเฮาไปเบิ่งก่อน อยู่ในงานพุ่นละ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สะฟองเอ็ดคลิปต่อไปเด้อนี่ตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดงานแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งน้องสาวก่อนเพิ่นเอ็ดไปเลย เอ็ดไปเลยนะ โคกินน้ำมัน โคน้ำมันพี่น้องเอ้ยโคแคบแคบหมู กินกับตำหุ่งนั่นละ สะฟองก็มาฮอดแล้วก็เขาเอ็ดกิน แล้วละซุ่มเคยเขาก็ มาสายพี่น้องมามีท่าน ยังยังแกงอยู่หม้อนึงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวฟ้องมาไอ้กินซอยก้อนพี่น้อง อันนี้ก็แกงมุง ไม่มีโง่มันนี่นะมีแต่มุง
นี่พี่น้องแกงหมูห่อสองหม้อพี่น้องส่วนหม้อนึงก็สุกแล้วล่ะ เขาแกงสุกแล้วล่ะแต่สะพ้องท่านพหม้อเดียวเลยละนี่ แกงเสิร์น เบอร์พักพี่น้องเอ้ยยอดพัก
ได้เพื่อนท่าน
เบิ่งปิ้งก่อน
เอาปิ้งแล้วเอากินน้ำมันน้ำปิ้ง
เลิกกินน้ำมันปิ้งบ่ เออ ไม่ได้สิ้นสดบ่ คือบีคอมเข้า ทั้งอาย <laughs> มีมีกล้าคอบ่ เป็นนั่นเลิกเอาขี้น้ำมันมันเลยพี่น้องไอ้ปิ้งนี่
กินน้ำมันปิ้ง
เป็นเพอค่ะเป็นมีก้า มีก้าคอน้ำเคย ได้สำนี้ละนี่ นี่ก็ส่วนน้องสาวก็ซอยนั่งมันพี่น้องนั่งปิ้ง ได้เท่านั่งไม่ได้ว่าสู่ปิ้งนะ เขาเฮ้อเท่านั่งเนาะ
เออทอหนังเขามีเฮอซีน
อันใดโยมีคอเฮ้ยคอเขาก็เฮ้อละเคยเขาก็ใจดีอยู่ได้ <laughs> คอเขาก็เฮ้อละเคยกะ
แล้วก็เฮอกินก็ได้ เขาก็มีเฮอแน่เขาก็ยังมีข้อข้อกิน
ซอยปัดเดียวกินพี่น้องเอ้ย กินน้ำเดียวอยู่ทางล่างนี่ละ
นั่นนั่น
เฮ้ยมองแล้วมองแล้วดิ
นี่พี่น้องไอ้แกงค่ะกะ สุกแล้วละนี่ กำลังจะปรุง ปรุงหม้อก่อน ตักกินบ่เฮ้ย
เออตากินชูเดียวกินนี่แล้ว
ตักชูเพอชูนั่งกิน มันมาเทิงเฮิรนก่อนพี่น้อง กำลังจะยายผ้าเข้าเดี๋ยวมัดแขนก่อนจะไปยายผ้าเข้าเดี๋ยวเฮา เอาไปเบิ่งเขามัดแขนก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ เบิ่งทางในพี่น้อง มัดแขนเจ้าสาว ตักแกงแล้วพี่น้องเอ้ย เพอตักแกงแล้วบัดตักแกงย่อ หลังจากมัดแขนแล้วแล้วก็ มีแกงกับลาบพี่น้องสองอย่าง มีแต่หมูมีโง่ พอเข้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังพอได้อยู่พอเดี๋ยวกินบัด มาเบิ่งทางเฮิรนโคพี่น้อง เพอนั่งห่างใกล้พอเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ เอาเคยมาพี่น้องเอ้ยบัด ทางเจ้าบ่าวเขาก็มาแต่งผ้าเข้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือห้างเคยละพี่น้อง เด้อพี่น้อง เจ้าบ่าวอยู่บ้านบึงพี่น้องเอ้ยเจ้าสาวอยู่บ้านจอมหาด ตอนนี้กำลังแห่มา มาเด้อพี่น้องเด้อแห่เคยเด้อ เคยมาฮอดตูบแล้วละ โอ้ มากองไว้ข้างล่างไปละพี่น้องเอ้ย
ไหมมันมีได้ว่าน้ำเตงเลยนะ น่าเห็นหน้าลงมา เรื่องคนลำน้อยเรื่องคนลำน้อยเขามีต้นชี้เลย
มองอันแม่คือเดียว
ถามมา
เนี่ยนางท่านเจ้าสาวสุมาพี่น้องเอ้ย
เป็นมีมาสิ เอาไปเฮ้อเป็นแม่เจ้านะ เราก็กินชองจอกได้
อ่าหลังจากอันสมบัติจุมาแล้วแล้วก็สะฟองก็สิได้ มาละพี่น้องเอ้ยมาฮอตเฮิรนที่เรียบร้อยละ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะคลิปหน้าก็พบพอเดี๋ยวไม่คือเก้าขอขอบใจหลายเด้อ